สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชริดาพรหมโยธีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับปอมนะคะ เมื่อพูดถึงอิหร่าน หลายคนอาจจะนึกถึงศาสนาความเข้มงวดหรือว่าความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าอดีตเนี่ยอิหร่านเคยมีเศรษฐกิจอันรุ่งโรจน์มีความเจริญอย่างมากเลยค่ะ แต่วันนี้อิหร่านกลับเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปฏิวัติสงคราม แล้วก็การปะทะกับชาติตะวันตกค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับอิหร่าน ย้อนกลับไปก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ อิหร่านภายใต้กษัตริย์ชาเรซาปาลาวีถูกมองว่าเป็นประเทศที่ทันสมัยที่สุดในตะวันออกกลาง จี ดี พี ในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยสัดส่วนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากน้ำมัน ค่าเงินก็แข็งแกร่งมากค่ะ คือ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยแลกได้ เจ็ดสิบจุดสี่เก้า เรียล ผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกตั้ง มีเสรีภาพในการแต่งกาย แล้วก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้ด้วยนะคะ ขณะเดียวกันชนชั้นกลางแล้วก็ประชาชนในชนบทเนี่ยกลับไม่ได้รับส่วนแบ่งจากความมั่งคั่งนั้นค่ะ เสียงต่อต้านระบอบก็เริ่มมากขึ้น และปีถัดมาค่ะ กษัตริย์ก็ต้องลาออกจากประเทศค่ะ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านก็ถือกำเนิดขึ้นนะคะ เปลี่ยนประเทศเนี่ยจากราชาธิปไตยมาเป็นรัฐเทวาธิปไตย ก็คือรูปแบบการปกครองที่ผู้นำหรือว่ารัฐบาลอ้างอำนาจจากพระเจ้า หรือว่าเทพเจ้าเป็นหลักค่ะ ในการปกครองนะคะ แม้ว่าจะมีประธานาธิบดีแล้วก็รัฐสภา แต่ว่าผู้มีอำนาจสูงสุดก็คือผู้นำสูงสุดที่ควบคุมทั้งทหาร เศรษฐกิจ และก็นโยบายทั้งหมดค่ะ รัฐบาลชุดใหม่ประกาศเลิกแนวตะวันตก แล้วก็หันมาพัฒนาสังคมอิสลาม เน้นกระจายบริการพื้นฐานสู่ชนบท ปฏิรูประบบสวัสดิการ แล้วก็เปลี่ยนหลักสูตรการศึกษาให้เป็นศาสนาเป็นหลัก แต่ก่อนที่รัฐจะสร้างอะไรได้มากกว่านี้ ก็เกิดสงครามขึ้นค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อิรัก นำโดยซัดดัมฮุเซน เปิดฉากโจมตีอิหร่านค่ะ สงครามยืดเยื้อกว่า แปด ปี ฆ่าชีวิตกว่า หนึ่ง ล้านคน แล้วก็สร้างความเสียหายมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ อิหร่านต้องระดมทั้งชายหญิง และก็เยาวชนเข้าป้องกันแผ่นดินค่ะ ผลลัพธ์ก็คือโครงสร้างพื้นฐานเสียหาย เศรษฐกิจถดถอย แต่รัฐก็ถือโอกาสนี้เปิดทางให้ผู้หญิงแล้วก็คนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยสร้างชาติผ่านการศึกษาแล้วก็การทำงาน แม้จะอยู่ภายใต้ระเบียบอิสลามที่ยังเข้มข้นก็ตามค่ะ หลังสงครามเศรษฐกิจอิหร่านก็เริ่มฟื้นตัว ภาครัฐกลายเป็นกลไกหลักนะคะในการขับเคลื่อนทุกอย่าง ทั้งอุตสาหกรรม ธนาคาร สาธารณูปโภค น้ำมันก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของรายได้ แต่ว่ารัฐบาลก็เริ่มพยายามกระจายเศรษฐกิจผ่านการพัฒนาอุตสาหกรรมเบา บริการสาธารณะ และก็การศึกษาค่ะ ภายในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ความยากจนลดลงเหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยคิดเป็นมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษามหาวิทยาลัย แต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะ ตลาดแรงงานกลับเริ่มล้น แล้วก็ระบบเศรษฐกิจรวมศูนย์แบบเดิมก็เริ่มแสดงข้อจำกัดค่ะในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสาม ตามปฏิทินอิหร่านนะคะ ก็คือสิ้นสุดมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า จี ดี พี อิหร่านนั้นอยู่ที่ สิบจุด จุดศูนย์สองหกสี่ ล้านล้านเรียล ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า quadrillion นะคะ ก็คือประมาณ สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เมื่อตัดภาคน้ำมันออกนะคะ จี ดี พี ที่แท้จริงก็เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แปลว่าน้ำมันเนี่ยยังคิดเป็นราวๆ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อิหร่านค่ะ โดยข้อมูลล่าสุดนะคะ ณ สิ้นมีนาคม สองพันยี่สิบห้า Tehran Times รายงานว่าน้ำมันแล้วก็ก๊าซเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมและก็เหมืองแร่ขยายตัว สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคบริการบวกไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าภาคเกษตรค่ะ หดตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากภัยแล้ง ตัวเลขแสดงเศรษฐกิจเนี่ยว่าฟื้นตัว แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่รู้สึกว่าดีขึ้น เพราะว่าแรงงานจำนวนมากยังหางานไม่ได้ และก็โอกาสใหม่ๆยังคงมีอยู่จำกัดค่ะ Iran Focus เปิดเผยรายงาน Rising Unemployment Rate in Iran in Winter สองพันยี่สิบห้า ระบุนะคะว่าผู้ชายเนี่ยว่างงานเพิ่มเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเมืองค่ะว่างงาน แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในชนบทเนี่ยว่างงาน หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ว่างงานก็คือผู้ที่จบจากมหาวิทยาลัยนี่แหละค่ะ ในรายงานยังวิจารณ์ว่าระบบสำรวจแรงงานของรัฐนับผู้ที่มีรายได้ใดๆ ก็คือแปลว่าไม่ว่าจะได้เงินจากที่ไหนก็ตาม บอกว่ามีงานทำค่ะ แม้ว่าไม่มีนายจ้างหรือว่าทำเพียงเล็กน้อยต่อสัปดาห์ทีนี้ตามนิยามของ ILO หรือว่าองค์การแรงงานระหว่างประเทศก็อธิบายนะคะว่าผู้ที่ทำงานอย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยจะถูกนับว่ามีงานทำ ซึ่งเหมาะกับการเปรียบเทียบระหว่างประเทศ แต่ในบริบทของอิหร่านที่ค่าแรงต่ำ แม้ว่าทำงานเต็มเวลาไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงต่อเดือน ก็ยังไม่พอยาไส้ และในขณะที่คนรุ่นใหม่กำลังต่อสู้เพื่ออนาคตของตัวเอง อิหร่านก็กลับเข้าสู่ภาวะสงครามครั้งใหม่ค่ะกับอิสราเอล โดยเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนล่าสุดเนี่ยค่ะ อิสราเอลก็เปิดฉากปฏิบัติการสิงโตผงาดโจมตีเป้าหมายในอิหร่านเพื่อสกัดโครงการนิวเคลียร์ อิหร่านก็ตอบโต้อย่างรุนแรงด้วยขีปนาวุธและก็โดรนผ่านปฏิบัติการ True Promise ทรี ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คืออิหร่านนั้นกลับถูกโดดเดี่ยวในการทำศึกครั้งนี้ เกิดอะไรขึ้นกับบรรดากลุ่มติดอาวุธพันธมิตรของอิหร่าน เดี๋ยวคลิปหน้าปอมจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามากันได้ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่ในครั้งหน้า ปอมชริดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ